จิตใจดีงาม
อยากบอกเธอสุดหัวใจ จะทำอะไร ต้องมีเหตุผล แต่ถ้าจะรักใครสักคน เหตุผลไม่ต้องมี Hello แปลว่าสวัสดี Can you see คุณเห็นฉันไหม My heart แปลว่าหัวใจMy heart แปลว่าหัวใจ เขียนไว้ข้างใน I love you ถ้าจะรักใครไม่มีเหตุผล ครับ ข้อ 60 นะครับ ข้อใดเป็น กฎหมายที่ออกโดยฝ่ายบริหาร ข้อใดเป็นกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายบริหารนะฮะมาดูข้อ 3 ครับ พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง พระราชกำหนดอันนี้ออกโดยฝ่ายบริหารแน่นอนนะฮะ มาดูข้อ 61 ครับ ข้อใดไม่ใช่กฎหมายที่ตราขึ้นโดยฝ่ายบริหาร อันนี้คือพระราชบัญญัติในคลิปที่แล้วนักเรียนไปดูข้อมูล ความรู้เพิ่มเติมนะฮะพระราชบัญญัติ กฎหมายชนิดใดไม่ต้องผ่านการพิจารณาของรัฐสภาหรือสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ไม่ว่ากรณีใดๆ พระราชกฤษฎีกาครับ คณะรัฐมนตรีมีอำนาจถวายคำแนะนำในการบัญญัติกฎหมายใดครับ พระราชกฤษฎีกา กฎหมายประเภทใดอยู่ในลำดับศักดิ์ต่ำที่สุด พระราชกฤษฎีกา กฎหมายใดที่มีลักษณะเป็นกฎหมายชั่วคราว พระราชกำหนดครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับผลการบังคับใช้พระราชบัญญัติ เมื่อประกาศใช้บังคับแล้วปรากฏว่า ไม่เคยมีการบังคับใช้ในทางปฏิบัติ ติดต่อกันเป็นเวลานานทำให้สิ้นผล ไปโดยปริยาย ประกาศของคณะปฏิรูป การปกครองแผ่นดินฉบับที่ 42 โดย ได้ยกเลิกบางส่วนของพระราชบัญญัติฉบับหนึ่ง ดังนี้ประกาศดังกล่าวจะมีฐานะเท่ากับกฎหมายใดครับ พระราชบัญญัติครับ พระราชบัญญัตินักเรียนมาดูเกร็ดความรู้นะฮะ พระราชกฤษฎีกาเนี่ยเป็นกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นโดยคำแนะนำและยินยอมของคณะรัฐมนตรี เป็นกฎหมายที่กำหนด รายละเอียดของกฎหมายแม่บท การออกพระราชกฤษฎีกาเนี่ยมีขั้นตอนหนึ่งครับเสนอคือคณะรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเกี่ยวกับพระราชกฤษฎีกาหรือที่ได้รักษาการตามพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดที่บัญญัติให้ออกโดยกฤษฎีกาขึ้น 2. ผู้พิจารณาคือคณะรัฐมนตรี ผู้ตราก็คือพระมหากษัตริย์ มีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายได้เมื่อประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษา ข้อสังเกตการจัดทำราชกฤษฎีกา ไม่ต้องผ่านการพิจารณาเห็นชอบของรัฐสภา พระราชบัญญัติครับเป็นกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นโดยคำแนะนำและการยินยอมของรัฐสภา ประมวลกฎหมาย เป็นกฎหมายที่ รวมบทกฎหมายต่างๆในเรื่องเดียวกันเข้าไว้ด้วยกันอย่างเป็นระบบ ครับ ข้อใดคือข้อที่แสดงลักษณะสำคัญของกฎกระทรวง ข้อ 2 ถูกต้องก็คือตราขึ้นโดยรัฐมนตรีตามกฎหมายหลักของแต่ละกระทรวง การที่กรุงเทพมหานครประกาศห้ามรถที่มีคนนั่งเพียงคนเดียวผ่านถนนที่มีมลพิษมาก ถ้าจะให้มีผลบังคับต้องตราเป็นกฎหมายใดครับ ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร ข้อ 70 ครับ กฎหมายปกครองเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใดเป็นสำคัญ อันนี้ต้องเกี่ยวกับการจัดระเบียบบริหารราชการ ข้อใดจัดว่าเป็นกฎหมายปกครอง ก็คือกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน กฎหมายที่ต้องตีความโดยเคร่งครัดคือกฎหมายใดครับ กฎหมายอาญา ข้อใดไม่ใช่กฎหมาย วิธีสบัญญัติ ก็คือกฎหมายอาญา กฎหมายอาญา ต่อมา 74 ครับ ข้อใดไม่ใช่กฎหมายสารบัญญัติ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง 75 ครับ องค์กรใดในระบบการปกครองของไทยไม่มีหน้าที่ออกกฎหมาย ศาลรัฐธรรมนูญ ข้อ 76 ครับ องค์กรใดมีหน้าที่ควบคุมและดำเนินการจัดการให้มีการออกเสียงประชามติตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย คือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นั่นเองนะฮะ เอาละมาดูเกร็ดความรู้นะครับ กฎหมายวิธีสบัญญัติ ก็คือกฎหมายที่กำหนดวิธีการบังคับ ให้เป็นไปตามสิทธิหน้าที่ที่กำหนดไว้ในกฎหมายสารบัญญัติเช่น กฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา กฎหมายลักษณะพยาน พระธรรมนูญศาลยุติธรรม